ปล่อยพลังที่อ๋อปล่อยพลังที่ด้วยนะทุกคนดูพี่ดอน ฟิตเป้อยู่นะ
อันนี้จะเป็นนางฟ้าครับ นางฟ้าที่อุ้มกระต่ายอยู่
เอาจอดเสื้อโชว์ อ๋อตายแล้วตายแล้วจงตอบคำถามต่อไปนี้บูธนี้มีเด็กโพสจี้กี่คน สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับป๊อปก็อยู่ในงาน GCircuit นะครับซึ่งเป็นคืนสุดท้ายแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะไปสัมภาษณ์นะครับในแบบในตามบูธต่างๆกันดีกว่านะครับว่าแต่ละคนเนี่ยเขาอยู่บูธอันไหนกันบ้างนะครับนี่ครับสวัสดีครับพี่ตู่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้แล้วชุดวันนี้เป็นไงแนวอะไรครับเนี่ยไซเบอร์อวกาศหุ่นยนต์ปล่อยพลังเนี่ยปล่อยพลังที่อ๋อปล่อยพลังที่ด้วยนะทุกคน ให้ดู body หน่อยดู body หน่อยดูหุ่นหน่อยดูหุ่น เทมาชื่อน้องเลย
น้องซิกครับ
ดูหุ่น อยู่บูธเดียวกับพี่ตู่นะครับไหน present ชุดสิ ปล่อยพลังได้ด้วยนะนี่ดู อันนี้เป็นชุดของพี่โด่งนะพี่โด่งเป็นสไตลิสต์เนาะ โอเคขอบคุณครับบ๊ายบายเรามาดูบูธนี้กันบ้างครับบูธนี้เขา body สวัสดีครับ สวัสดีครับตอนนี้มาทำอะไร อ๋อมา paint อ๋อมา paint จะไปหาที่บูธโอ้ยคนนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทำอะไรคะทำอะไรคะ
ไม่รู้ค่ะ
อันนี้บูธอะไรบูธ
บูธอินเตอร์ painting
เขามา painting นะครับนี่เราอยู่
มีความสุขมากเลยค่ะ
เป็นงานที่มีความสุขมากนะครับดูครับบูธต่างๆก็มา painting ที่บูธนี้กันก่อนเนาะ อุทิศตัวสุดมาเพื่องานนี้
ไม่รับเงินเลยค่ะ
ไม่
รับงานอย่างเดียวค่ะ
ดูดิแต่ละคนนะเดี๋ยวเรา ไปบูธของบีดีกว่าที่เป็น ของ GCircuit นะโอเคตอนนี้เราอยู่กับ3หนุ่มนะครับ มีน้องจอน พี่รัตแล้วก็
ลีโอครับ
วันนี้วันสุดท้ายแล้วเป็นไงบ้าง
ก็สนุกครับเรารู้สึกว่าเวลา4 วันก็คือผ่านมาเร็วมากเลยครับ 4 วันนี้แบบผ่านไปเร็วจริงนะ
อ่ะ
เร็วจริงครับวันนี้วันสุดท้ายแล้วมาสนุกกันนะครับผม
ไหนทุกคนโชว์หุ่นหน่อยสิ โชว์หุ่นสิ ขอพี่จอนดูหุ่นพี่จอนดูหุ่นพี่จอน หุ่นพี่ดัต พี่ดัตนี่เขายัง ฟิตเป๊ะ คุณน้อง โอเคขอบคุณนะครับ มาแอบดูสองหนุ่มเขาถ่ายรูปกันสวัสดีครับน้องเลย
ติ๊กนะครับจากบ้านพจี้ครับผม
บ้านพจี้แล้วนะ
สวัสดีครับบ้านครับ
อยู่บูธอะไรนะพวกเราอยู่บูธอะไร
ตอนนี้เราอยู่บูธแอปเปิลนะครับที่งาน GCircuit นะครับมาเยี่ยมกันได้ครับ
วันสุดท้ายแล้วเนาะ สนุกไหมสนุกไหม
สนุกครับแน่นอนว่ามีกิจกรรมมากมายเลยครับมากันนะครับ
เออแล้วคนนี้ล่ะสนุกไหม
สนุกมากครับผมก็มาเจอกันได้นะครับวันสุดท้ายแล้ว
เออโอเคครับสวัสดีครับ ก็คือ อันนี้คือเป็นบรรยากาศนะทางเข้านะทุกคนนะ มาเมามอยกับหนุ่มๆบูธแอปสวัสดีครับชื่อน้องเลย
สวัสดีครับชื่อเอ็มครับ
ไหนดูชุดซิ present ชุดซิ ใส่แว่นหล่อเนาะ
ครับเท่มากปีนี้
ใส่แว่นแล้วดูดี
เพิ่มตีบวกกล้ามเลยตีบวกกล้าม
อันไหนดูรอยสักซิดูรอยสักซิข้างไหนนะข้างนี้อ๋อ ไหนไม่คือรอยสักอะไรบ้างอ่ะ
อันนี้จะเป็นนางฟ้าครับนางฟ้าที่อุ้มกระต่ายอยู่
อ๋อ
กระต่าย เป็นกระต่ายเพราะว่าผมเกิดปีกระต่าย
อ๋อก็เป็นกระต่ายแล้วส่วนอื่น
อันนี้จะเป็นเวนอมกับสไปเดอร์แมนนี่เป็นรอยสักแรกแต่จะไม่ค่อย match กันเท่าไหร่ คนละร้านคนละร้าน
แต่น่ารักน่ารักดีฝาก IG หน่อยเร็ว
IG นะครับ lnw.em ครับเทพ M
โอเคขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
ครับแม็กซ์สลันครับผม
แม็กจากบ้านอะไรบ้านโฮจีโฮจีอีกแล้ว
ออฟสิริวัฒน์ครับ
อยู่บูธอะไรเนี่ย
แอปสูตรครับ
แล้วบูธนี้มีความพิเศษไงไหนแม็ก present สิ
ฉากที่ถ่ายรูปสวยมากๆเลยมีสีฟ้าที่แบบ สะดุดตามากๆแล้วก็มีวงล้อของกล้องครับผมที่สามารถให้ลูกค้ามาใช้บริการได้
อ๋อ
แล้วก็มีแอลกอฮอล์ให้บริการร่วมงานเลยครับของแอปสูตรครับที่งาน G-Circuit นะครับ
เด็กโฮจี้มันเป็นงานเนาะ ไหนดูชุดไหน present ชุดดิ โชว์กล้ามโชว์กล้าม น่าดูหน้า ฝาก IG หน่อย
ออฟ underscore slash ข้างล่างครับแล้วก็สิริวัฒน์แล้วก็ slash ข้างล่าง
โอเคเดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะครับโอเคขอบคุณนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ ชื่อน้องอะไรเอ่ย
ครับผม
อยู่บูธอะไรอยู่บูธอะไร ไงบ้างวันนี้วันสุดท้ายละ
โอเคครับสนุกมาก
4 วันที่ผ่านมาเป็นไงสนุกไหม
มีแต่หนุ่มๆแซ่บ
เราสับสู้เราได้หรือเปล่า
ไม่น่าจะได้นะ
ไหน present ชุดที่วันนี้ชุดเป็นชุดอะไร อันไหนดูใกล้ๆ มีโชว์แบบสู้ทรงเอวนะคะโอเค โอเคขอบคุณนะคะ ปันบุรีมาทำอะไรวันนี้
มาแจกของครับ
เป็น เป็นอะไร
ตัวออยครับ
เป็นออยใช่ไหม โอเคฝาก IG หน่อย
ครับ
อีกน้องอีกคนหนึ่ง
มีเพียวชลวัฒน์ครับ
ขอบคุณครับ เราหาหนุ่มเหยื่อคนแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่อน้องอะไรนะ
ชื่อฟุ๊กครับ
ฟุกตอนนี้ฟุกอยู่บูธของอะไรเอ่ย มันคืออะไรอ่ะมันคืออะไรไหนเล่าให้ฟังหน่อยเร็ว
ผ้าเย็นที่มันสามารถแบบทา เช็ดผิวแล้วก็เย็นราวๆแบบ5 นาที 10 นาทีมันรู้สึกแบบเย็นมากเลย
อ๋อเป็นมาเย็น
ช่วยทำให้รู้สึกแบบสดชื่นเย็น คลายกล้ามเนื้อคือตัวนี้เลย
อ๋อ
พัด มันจะเป็น ยาเหลืองที่เป็นแบบ oil
อ่า
ใช้สำหรับดมก็ได้
อ่า
ทาขมับแก้วิงเวียนหรือแบบ
อ่า
ใช้นวดแก้ปวดเมื่อยคลายกล้ามเนื้อได้หมดเลยตัวนี้
อยู่บูธมา4 วันแล้วเป็นไงบ้างปีนี้สนุกไหม
ปีนี้ก็สนุกดีครับ
อ่า
งานอลังการมากผม ชอบแบบโชว์ข้างในแอบเข้าไปดูมา
อ่าอ่า
มีแบบ ห้อยตัวลงมาแบบ
อ่า
ตามตาอลังการดาวล้านดวงมาก
ไหนฟุก present ชุดหน่อยเป็นไงบ้างชุดของเรา
จริงๆถอดได้
เออ
แต่เหมือน ได้
โอ้ชุดดีแบบ เก๋มากเออเออโชว์หุ่นโชว์หุ่นนิดนึงเออ อ่าเปิดเก่งมากโอเคฟุกฝาก IG หน่อยครับ
IG ฟุก FLUKE ฟุกแล้วก็ FRICK ฟิกแล้วก็ underscore เลข8
อ่ะไปหากันนะทุกคนนะไปส่องน้องได้โอเคขอบคุณนะครับบ๊ายบายคร
ฟุกฟิก underscore 8 บ๊ายบายครับ
ับ โอเคสวัสดีครับสองหนุ่มเรามาแบบไม่ตั้งตัวอ่านแนะนำตัวหน่อยชื่ออะไรเอ่ย เออเอาถอดเสื้อโชว์เอาชื่ออะไรชื่ออะไร
วันนี้ไม่เน้นพูดเน้นโชว์
อ๋อไม่เน้นพูดเน้นโชว์อ่ะอีกคนหนึ่ง
ชื่อบอลครับ
บอลบอล
บอลนะบอส
บอลคนไหนบอลคนไหนบอส
บอสบอล
บอลบอสบอสบอล
โอ้
ตอนนี้เราอยู่บูธของอะไรนะครับ
บอสและบอลอยู่ที่แอสเซนต้าคลินิกครับผม
เป็นไงมันคืออะไรไหนไหนสาธิตวิธีดูหน่อย
เก้าอี้นี้เป็นเก้าอี้ดนตรีอุ้ยไม่ใช่เป็นเก้าอี้ฟื้นฟูกล้ามเนื้อมัดใหญ่เช่นก้นเช่นขา
เออ อ่า อ่า
และที่สำคัญ ฟื้นฟู ผู้หญิงและผู้ชาย
อ๋อทั้งของผู้หญิงและของผู้ชาย
ทั้งรูทวารหนักแล้วก็รูพุซี่
อ๋ออ่ะมันคือเก้าอี้แบบนี้เนาะ
ใช่
ตอนนั่งรู้สึกไงบ้างไหนเล่ารีวิวให้ฟังหน่อย
นี่คือตอนนั่งถ้านั่งอยู่รู้สึกเฉยๆแต่ถ้าเมื่อคุณได้สัมผัสปุ่มนี้
อ่า เออ
และคุณกดมาเลเวลนี้
เออ
ไข่ของคุณจะสั่นทันทีเอาไม่ใช่
<laughs> มันเก้าอี้มันจะสั่น
มันจะ อารมณ์เหมือนไฟช็อต
อ๋อ
เหมือนกระตุ้นกล้ามเนื้อแบบไฟฟ้าอะไรประมาณนี้ใช่ใช่
ปล่อยกระแสไฟฟ้ามาอย่างนี้ใช่ไหมครับ ใครสนใจก็ลองไปสอบถามนี้ได้นะครับโอเค ฝากไอจีหน่อย
ไอจีผมบอสสัตบันนะครับ SUTTABAN
ครับ เออ
นี้ไม่เน้นพูดเน้นโชว์
เออคนนี้ไม่เน้นพูดเน้นโชว์เขาโชว์อันไหนโชว์ให้ดูสิเออเออเออเอ
เฮ้ย เอา กระดิกซ้ายขวาเหมือนเดอะล็อกเนี่ย
อ เอะก็โชว์น้องคนนี้อันไหนนี่อะไรติดอะไรมาเนี่ย อ๋อไปเพ้นท์มา
นี่
ไหนดู IG เขาคืออันนี้นะทุกคนนะ อันนี้นะ เออ อ่ะแล้วก็ไปส่อง
นี่ฝากด้วย
อ่ะไปส่องนะทุกคนนะสองคนนะ เออ อ่ะอีกคนนึง อ่ะให้ดูชัด
ไปตามไม่ถึงแสนด้วยนะ
ๆเอ
ตอนนี้
อ อ่ะฝากติดตามอ่ะไหนฝากติดตามหน่อย
ฝากกดติดตามน้องบอสแล้วก็น้องบอลด้วยนะครับ
น้องบอลกับน้องบอสครับ
ผ่านไอจีเราได้ครับ
เออตกลงคนไหนบอสคนไหนบอล
บอสนี่บอล
<laughs> โอเคสองหนุ่มนะครับ เออเปิดนิดนึงเปิดนิดนึงเปิดนิดนึง เออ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 
จีเซอร์กิตไง
เออเออ GCircuit เออโอเค bye bye ครับ โอเค อ่ะ มาอีกบูธหนึ่ง สวัสดีครับ เดี๋ยวคุณอยู่บูธไหนกันเนี่ยทำไมมัน
เฮ้ยน้ำเปล่า
อยู่ทุกบูธครับอยู่ทุกบูธ
อ๋ออยู่ทุกบูธอ่ะสองคนนี้อยู่บูธอะไรตอนนี้เราอยู่บูธอะไรอยู่ครับ
ไว้คลาว
มันคืออะไรมันคืออะไร ไหนโชว์ซิโชว์ซิ
นี่ แมงโก้
อ่า
Sparkling water ครับ
อ่ะ
ศูนย์แคลนะครับ กินแล้วหุ่นจะเป็นอย่างนี้ฮะ
ศูนย์แคล ไหนไหนไหนดูดิอ๋อกินแล้วหุ่นแบบนี้จริงเหรอ
ใช่ครับเป็นตัวไม่อ้วนครับ
จริงเหรอ หรอทำไมเสื้อมันดูมิดชิดจังเลยอ่ะ <laughs> ล้อเล่น
ทำไมวันนี้สัมภาษณ์เยอะจังเลยครับ
อ่ะ วันนี้สัมภาษณ์เยอะ วันนี้วันสุดท้ายแล้วอ่ะอยู่มา4 วันแล้วเป็นไงบ้างปีนี้สนุกไหม
สนุกมากเลยครับ
อ่า
ก่อนแล้ว
เออต้องกินแล้วใช่ไหมสุดท้ายเออฝากไอจีนะ
super_man99 ครับ
น้องแมนนะครับฝากด้วยนะครับ
Baseball นะครับ BESEBALL นะ Z นะครับ
อ๋อ พี่แมนไหนๆก็ไหนๆแล้วพี่แมน present ชุดหน่อยสิว่าวันนี้ชุดเป็นไง เออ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  อ๋อนี่เป็นแบบนี้
ประมาณนี้ฮะ
เออ
แล้วอันนี้เหงื่ออันนี้ขี้เกลือขึ้นละ
อ๋อ <laughs> พี่แมนแบบดูแลหุ่นดีมากเลยเนาะทุกวันนี้ ยังดูดีอยู่เลยเนาะ
ก็นี่ไงครับเพราะว่าน้ำดื่มจีเซอร์กิตไงครับ
<laughs> ใช่เหรอ เออเออไหนเนี่ยขอดูเสื้อ detail เสื้อชัดๆหน่อยสิเออเออเออ เอออ่ะอีกคนหนึ่งอ่ะอีกคนหนึ่ง ไหนดูสิโอ้ตายละตายละเออ แล้วมาเออเออ อ๋อเป็นแบบนี้ ไหนดูข้างหลังดูข้างหลังดูข้างหลังโอ้กล้ามเนื้อเป็นมัดๆเลยเออโอเคขอบคุณนะครับบ๊ายบายครับ อ่ะเรามาอีกบูธหนึ่งนะครับสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่บูธอะไรเอ่ย
เรดบูครับผม
เลโบแนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับผมอาร์มครับผม
อีกคนหนึ่ง
สวัสดีครับผมเจมส์ครับ
เป็นไงบ้างตลอด4 วัน
สนุกครับ
สนุกมากเลยใช่ไหมเอ
บูธ
อ
น่ารัก
อะไรอะไรน่ารัก
บูธครับ
อ๋อบูธน่ารักเออ
คนเข้าบูธก็น่ารักครับ
เออมันต้องขายของนะไหนวันนี้ใส่ชุดอะไรมา เออเออเออ โชว์ทุกวันเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เอออันไหนนะเออดู เออ ไหนมันคืออะไรอ่ะ
แบ
อ๋อสะกดว่าอะไรอ่ะอ่านไม่ออกเลยอ่ะ B A I B A R แบ มีเหรอ
มีน้อยมีน้อย
อ๋อมีน้อยเออ อ๋อโอเค ฝาก IG ด้วย
R_FIF Pro ครับฝากติดตามด้วยนะครับ
เอออีกคนหนึ่ง
ครับของเจมครับ pt_เจมครับ
โอเคอ่ะบ๊ายบาย สวัสดีครับ เออเป็นต่างชาติอ๋อเออ IG ไปส่องกันได้นะทุกคนนะ โอเค thank you ขอบคุณนะครับบ๊ายบาย มาที่บูธนี้นะมาอีกรอบหนึ่งตอนนี้สมาชิกน่าจะครบแล้ว จงตอบคำถามต่อไปนี้บูธนี้มีเด็กโพสจี้กี่คนยกมือขึ้น ฮะเด็กโพสจี้ เด็กโพสจี้สองคน อ๋อเด็กโพสจี้เยอะมาก โอเคทุกคนบ๊ายบายวันสุดท้ายแล้วบ๊ายบาย มาที่บูธอีกบูธหนึ่งนะครับสวัสดีครับน้องแมน
สวัสดีครับ
อ้าวสัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อยเป็นไงบ้างตอนนี้อยู่บูธอะไรแมนอยู่บูธอะไร
อยู่บูธชิลคลินิกครับ
เป็นบูธเกี่ยวกับอะไรเอ่ย
เป็นบูธเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าเป็นคลินิกป้องกันแล้วกันนะเป็นคลินิกป้องกันแล้วก็ สร้างเสริมระบบภูมิคุ้มกันเราอะไรเงี้ยใครที่อยากดริปวิตามินก็มีที่นี่เราสามารถตรวจเลือดได้นะครับ
อ๋อ อ่า อ่า
แล้วก็มีเพรพด้วยนะครับในบูธนี้ใครที่สนใจก็เชิญที่บูธนี้ได้
อ่า ไหนดูชุดวันนี้ชุดเป็นไงเป็นคุณหมอเหรอ ไหนไหนเขาดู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 เออ
เรียกได้ว่าเป็น วันนี้ไม่ได้ใส่มาเพราะว่าซักอยู่
ไป <laughs> ไม่อันนี้อะไรอ่ะ
ชิลชิล
อ๋อไป paint ใช่ไหมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อลีโอครับ
เลียวเลียวกับพี่แมนโอ้โห หุ่นทั้งคู่ไหนไหนโชว์ที่โชว์หุ่นสิ โอ้โห ตายแล้วดูสิเป็นไงบ้างตลอด4 วันที่มางาน GCircuit อยู่บูธนี้เออพี่แมนก่อน
ของผมก็รู้สึกว่าเราได้ความรู้ด้วยนะ การที่เรามาทำงานที่บูธเนี้ยคือคุณหมอเขาก็จะให้ความรู้เราเบื้องต้นเกี่ยวกับวิธีการดูแลตัวเองเงี้ย
เออ
การใช้ยาเพปที่ถูกต้องใช้ยังไง
อ่า
วิธีการป้องกัน นะครับโรคเพศสัมพันธ์ยังไงเนี่ยคุณหมอเขาก็ให้ความรู้เราเบื้องต้นด้วยนอกจากเราได้มาทำงานแล้วนะ
อ๋อ อ๋อ
ได้มาเจอเพื่อนๆด้วย แล้วก็เราได้ความรู้อีก ซึ่งถือว่าเป็นปีที่คุ้มและสนุกมากๆครับ
อ๋อ แล้วพี่แมนทำหน้าที่อะไรที่บูธนี้
ก็
รับตรวจอะไรหรือเปล่า
วันนี้ไม่ได้รับตรวจแล้วก็แค่ให้ความรู้ลูกค้าเบื้องต้นครับ แล้วก็แนะนำให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาใช้บริการที่คลินิก
ดูพี่ลีโอเป็นไงบ้างพี่ลีโอสนุกไหม
ก็สนุกมากครับ 4 วันที่ผ่านมาตั้งแต่วันแรกเลยก็สังเกตว่างานเนี่ยจะมีการเปลี่ยน dynamic ไปเรื่อยๆ แล้วก็ในส่วนตัวของบูธเองนะครับ เราเป็นบูธ chill เนาะที่จะให้ความรู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องยา
ยังไงมันสะกดยังไงนะสะกด เออ ชิล
ชิลครับก็อย่างที่บอก
ชิลคลินิก
ชิลคลินิก
อันนี้คือท่าแล้วเหรอ
ป้องกันป้องกัน
อ๋อเป็นท่าป้องกัน โอเคอ่ะฝาก IG หน่อย
RIG IKNOTUS ครับ Ignotus
พี่แมนฝาก IG พี่แมนหน่อย
อ๋อของผม IG ธนสารครับเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็เลขตัว 65 นะ เปลี่ยนเลขแล้วเป็น 65 แทน
โอ้ทำไมต้อง 65บ่งบอกถึงตัวเลขอะไรหรือเปล่า
ไปดูดวงมาครับไปดูดวงมา
อ๋อสายมูนั่นเอง โอเคขอบคุณมากนะครับ บ๊ายบายครับ ทุกคนตอนนี้นะครับเราก็พาส่องนายแบบทุกบูธแล้วนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ อันนี้เป็นคลิปแรกที่แบบว่าออกสื่อนะปกติไม่ค่อยออกสื่อเท่าไหร่ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ ไปทำงานก่อนนะ
และก่อนจะจบคลิปนี้ไปนะครับป๊อปก็นำภาพบรรยากาศนะครับตลอดทั้ง 4 วันเลยนะครับของงาน GCircuit มาให้ชมกันนะครับยังไงก็ไปรับชมกันนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ
You belong gonna stand out.